หลังจากปลูกผมไปแล้ว 1 เดือน ยังรู้สึกชาบริเวณหนังศีรษะอยู่ อันนี้ผิดปกติไหมคะ
แต่จริงๆไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะว่าเส้นประสาทเนี่ยเวลามีการบาดเจ็บเกิดขึ้นเนี่ยเขาจะมีการซ่อมตัวเองนะคะ ประมาณ 3-6 เดือนเส้นประสาทก็จะกลับมาทำงานปกติ
ต่อไปเป็นคำถามข้อที่ 9 นะคะ หลังจากปลูกผมไปแล้ว 1 เดือน ยังรู้สึกชาบริเวณหนังศีรษะอยู่ อันนี้ผิดปกติไหมคะ
คือจริงๆแล้วยาชาที่ฉีดในวันที่ปลูกผมนะคะ มันจะหมดฤทธิ์ไปแล้วตั้งแต่ 1-2 วันแรก ตอนที่เราปลูกผมเนี่ยมีการเจาะกราฟไปเป็นจำนวนมากทำให้เกิดการบาดเจ็บบริเวณปลายประสาทที่มาเลี้ยงที่ผิวหนังค่ะ เกิดอาการชาต่อเนื่อง
แต่จริงๆไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะว่าเส้นประสาทเนี่ยเวลามีการบาดเจ็บเกิดขึ้นเนี่ยเขาจะมีการซ่อมตัวเองนะคะ ประมาณ 3-6 เดือนเส้นประสาทก็จะกลับมาทำงานปกติทำให้บางคนเนี่ยชาไป 2 เดือนเนี่ยอันนี้เขาเรียกว่าไม่ผิดปกตินะคะ แต่ว่าในบางคนที่กังวลมากๆว่าเมื่อไหร่จะหายชาอะไรเงี้ยค่ะ หมอก็จะแนะนำซื้อวิตามินกลุ่มนิวโรเบียนหรือ B1 62 ในการเสริมให้เส้นประสาทกลับมาฟื้นฟูเร็วมากขึ้นค่ะ ถ้าไม่อยากพลาดเนื้อหาคอนเทนต์ดีๆแบบนี้จากเกษาหมอฝากติดตามนะทุกๆวันพฤหัส1 ทุ่มตรงค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ แจ้งเตือนด้วยค่ะ